과장,
ผู้จัดการ
과장하다,
พูดเกินจริง
과정,
กระบวนการ
과제,
งานที่ได้รับมอบหมาย
과학자,
นักวิทยาศาสตร์
과학적,
ทางวิทยาศาสตร์
관객,
ผู้ชม
관계없다,
ไม่เกี่ยวข้อง
관계자,
ผู้เกี่ยวข้อง
관광,
การท่องเที่ยว
관광객,
นักท่องเที่ยว
관광지,
แหล่งท่องเที่ยว
관람,
ผู้ชม
관람객,
ผู้ชม
관련,
ความเกี่ยวข้อง
관련성,
ความสัมพันธ์
관리,
การจัดการ
관리실,
สำนักงานจัดการ
관용어,
สำนวนภาษา
관찰,
การสังเกต
광장,
ลานกว้าง
괜히,
โดยไม่มีเหตุผล
괴로움,
ความทรมาน
괴로워하다,
รู้สึกทุกข์ทรมาน
괴롭다,
เจ็บปวด ทรมาน
괴롭히다,
รังแก ทำให้ลำบาก
굉장하다,
ยอดเยี่ยม
굉장히,
อย่างมาก
교사,
ครู
교회,
ชานเมือง
교육.
การศึกษา
교육자,
ผู้ให้การศึกษา
교육학,
วิชาศึกษาศาสตร์
교재,
หนังสือเรียน
교통수단,
ยานพาหนะ
교통편,
การคมนาคม
교포,
ชาวเกาหลีที่อยู่ต่างประเทศ
교환,
การแลกเปลี่ยน
구두쇠,
คนขี้เหนียว
구르다,
กลิ้ง
구매,
การซื้อ
구멍,
รู ช่อง
구별,
การแยกแยะ
구분,
การจำแนก การแบ่ง
구성,
การประกอบ โครงสร้าง
구이,
ของย่าง ของปิ้ง
구인,
การรับสมัครงาน
구입,
การซื้อ
구조,
โครงสร้าง
구조대,
ทีมกู้ภัย
구체적,
ที่เฉพาะเจาะจง
국가,
ประเทศ ชาติ
국그릇,
ชามซุป
국내선,
เที่ยวบินภายในประเทศ
국문학,
วรรณคดีเกาหลี
국물,
น้ำซุป
국민,
พลเมือง ประชาชน
국악,
ดนตรีเกาหลีแบบดั้งเดิม
국외,
ต่างประเทศ
국제결혼,
เที่ยวบินระหว่างประเทศ
국제선,
เที่ยวบินระหว่างประเทศ
국화.
ดอกเบญจมาศ
군대
กองทัพ ทหาร
군대
แห่ง ที่ ลักษณนามของสถานที่
굽다
หนา ใหญ่
궁금증
ความสงสัย
궁금하다
อยากรู้
권하다
แนะนำ ชักชวน
귀걸이
ต่างหู
귀국
กลับประเทศ
귀신
ผี วิญญาณ
귀중하다
มีค่า ล้ำค่า
귀찮다
น่ารำคาญ
귀하다
มีเกียรติ หายาก
규칙적
เป็นระเบียบ สม่ำเสมอ
그네
ชิงช้า
그녀
แฟนสาว
그늘
ร่มเงา
그대로
ตามนั้น อย่างนั้น
그래도
ถึงอย่างนั้นก็ตาม
그래야
เพื่อที่จะ ต้องทำอย่างนั้นถึงจะ
그래프
กราฟ
그러니
ดังนั้น
그러다가
แล้วก็ ต่อมาก็
그러므로
ดังนั้น
그러자
ทันใดนั้น แล้วก็
그러하다
เป็นเช่นนั้น
그루
ลักษณะนามของต้นไม้
그룹
กลุ่ม
그리
มากนัก ขนาดนั้น
그리워하다
คิดถึง
그리하여
ดังนั้น แล้วก็
그림책
หนังสือภาพ
그립다
หวนคิดถึง
그만두다.
ลาออก เลิกทำ
그만큼.
มากเท่ากัน ขนาดนั้น ถึงขนาดนั้น
그저.
แค่ เพียง
근데.
แต่ ว่าแต่
근로자.
คนงาน แรงงาน
근무.
การทำงาน
근육.
กล้ามเนื้อ
글쎄.
อืม คำอุทานแสดงความลังเล
글쓴이.
ผู้เขียน
글씨.
ตัวอักษร ลายมือ
글자.
ตัวอักษร
긁다.
กาว
금.
ทอง
금메달.
เหรียญทอง
금액.
จำนวนเงิน
금지.
การห้าม
급히.
อย่างเร่งรีบ
긍정적.
ทางบวก เชิงบวก
기계.
เครื่องจักร
기념.
การรำลึก การระลึกถึง
기념관.
อนุสรณ์สถาน หอเกียรติ หอแห่งอิสรภาพ
기념일.
วันครบรอบ
기념품.
ของที่ระลึก
기능.
หน้าที่ ฟังก์ชัน
기다.
คลาน
기대.
ความคาดหวัง
기도.
การสวดมนต์ การภาวนา
기둥.
เสา เสาหลัก
기록.
บันทึก สถิติ
기본.
พื้นฐาน
기본적,
ที่เป็นพื้นฐาน
기부,
การบริจาค
기쁨,
ความดีใจ ความสุข
기술,
ทักษะ เทคนิค
기술자,
ช่างเทคนิค
기억,
ความทรงจำ
기억나다,
จำได้
기억력,
ความจำ
기억,
บริษัท กิจการ
기업인,
ผู้ประกอบการ
기운,
พลัง เรี่ยวแรง
기울이다,
เอียง เท
기준,
มาตรฐาน
기차역,
สถานีรถไฟ
기차표,
ตั๋วรถไฟ
기초,
พื้นฐาน หลักฐาน
기행문,
บันทึกการเดินทาง
기호,
สัญลักษณ์
기혼,
แต่งงานแล้ว
기회,
โอกาส
기후,
ภูมิอากาศ
긴장감,
ความตึงเครียด
길가,
ริมถนน
길거리,
ถนน
길이,
ความยาว
김장,
การทำกิมจิปริมาณมาก เพื่อเก็บไว้รับประทานตลอดฤดูหนาวในประเทศเกาหลี
깊다,
ลึก
깊이,
ความลึก
까다,
ปอกเปลือก
까다롭다,
เรื่องมาก ยาก
깔다,
ปู วาง
깜빡
เผลอ พริบตา
깨끗이
อย่างสะอาด
깨닫다
ตระหนัก รู้ซึ้ง
깨뜨리다
ทำแตก ทำลาย
깨소금
เกลือผสมงา
깨우다
ปลุกให้ตื่น
깻잎
ใบงา
꺼지다
ดับ หยุดทำงาน
껍질
เปลือก
꼬리
หาง
꼬박꼬박
อย่างสม่ำเสมอ
꼭대기
ยอด จุดสูงสุด
꼴찌
ที่โหล่
꼼꼼하다
รอบคอบ
꼼꼼히
อย่างรอบคอบ
꽃병
แจกันดอกไม้
괴
ค่อนข้าง
꾸미다
ตกแต่ง
꾸준히
อย่างต่อเนื่อง
꾸짖다
ดุ ว่า
꿀
น้ำผึ้ง
꿀벌
ผึ้ง
꿈꾸다
ฝัน
끈
เชือก
끊다
ตัด
끊어지다
ถูกตัด ขาด
끊임없다
ไม่หยุด ต่อเนื่อง
끌다
ลาก ดึง
끝내
ในที่สุด
끼어들다
แทรก ขัดจังหวะ
나날이
วันแล้ววันเล่า
나들이
เที่ยวเล่น
나름
แล้วแต่ ขึ้นอยู่กับ
나머지
ส่วนที่เหลือ
나물.
ผักปรุงรสแบบเกาหลี
나뭇잎
ใบไม้
나서다
ออกหน้า เข้าร่วม
나아가다
เดินหน้า ก้าวต่อไป
나아지다
ดีขึ้น
나타내다
แสดง เปิดเผย
낙서
การเขียนเล่น การขีดเขียน
낙엽
ใบไม้ร่วง
난로
เตาไฟ
난방
เครื่องทำความร้อน
날개。
ปีก
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ